You can't fight forever.
โอเคค่ะขอสวัสดีการแล้วสุขเกมไหมคะไม่ค่อยกดเฟซจังวันนี้ก็อยู่ใน เฮ้ย เดี๋ยวทำไมมันขึ้น อยู่ใน เอ่อ Hypixel เล่นอยู่ในมินิเกมที่ชื่อว่า Skywar นะคะ โอเคปั๊บปะระปั๊บปะระปั๊บไป อาจุบอาจุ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 ใส่ชุดเลย ไป ต่อ ตรงกลางเท่านั้นสำคัญสุดใจ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว snowman Do you want to be snowman No no เฮ้ย เดี๋ยวมีธนูอ้าหนูขอโทษค่ะเพ่มันปาโดนไหมนะว่ากูมันโดนอะหึตอนนั้นไปตรงกลางละ เคยไปทางนี้ก็ได้จึบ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 ไปแล้ว ไปดีกว่า เอาตรงนั้นนะให้มันอยู่ข้างบนนะเอาไปเลย เอามาเลย เฮ้ย มันบวกกันอยู่ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ เราขอโทษ มันไปอยู่ตรงข้างบนแล้วปังไป เฮ้ย เฮ้ย ขอโทษ ขอโทษ เราขอโทษ เราผิดไปแล้ว เราขอโทษ เดี๋ยวเดี๋ยว speed หาย ไปไหน ไปไหน มานี่ บวกเท่านั้นสำคัญสุดใจ ไปแล้วขึ้นบนหาจืบหาจืบหาจืบจืบตืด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 ฮ่ามี ender pearl ยำยำยำโอเคอืมมันอยู่ไหนกะโอ้โห นั่นไง I see at that โห อยู่นี่ เฮ้ยทำไมยังไม่โดน เฮ้ย เดี๋ยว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 ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม ใจเย็นแตง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างบนเหมือนจะมีคนยุ่งอยู่นะ หืมรู้เลย รู้ฉันรู้ยังไง เดี๋ยวกูกูทางตันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยไปไหนแล้ววะ Where เฮ้ยเช็ด refill โอ้โห ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่ไงของ เดี๋ยวเราเหมือนเห็น people at that Holy shit เหลือกี่คน ตู people ตู people แป๊บนึงนะ ช่วยก่อน มันอยู่ไหนลูก Tell me เครื่องสำอาง อาจืบ เก็บไป เดี๋ยวนะ ขอเคลียร์ก่อน ของมันเยอะมาก นั่นไงเจอแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบักบัก โอ้โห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 มาวัดกันไปวัดกัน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 เลยเต้งอ๋อ <laughs> โอเค ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย